สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B T นะฮะ คลิปนี้ครับผมมาเที่ยวกันที่อู่ช่างยุทธหนองโพนะครับ หลังจากที่เราไปชมแปดล้อของพี่อ้ำหนองโพมานะ หลังจากที่เอ่อเสร็จจาก อู่ช่างกุ้งแพครับนู่นจอดขึ้นกระดูกอยู่นู่น นู่นเห็นไหม มุมนู้นเลย เจ้าหัวอยู่นู่นอ่ะ พอดีว่าเมื่อกี้เจ้าหัวชมเครื่องกันมานะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนะครับ ก็ กดเข้าไปช่องผมเลยนะฮะ นี่เลย แล้วก็กดตรงวิดีโอ จะพบวิดีโอเพียบครับในช่องผม น่าจะแตะพันแล้วบ้างจำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าพักนี้ลงทุกวันเลยครับผม ไม่อยากให้คลิปขาดนะ เนี่ยฮะ โอ้โหคันนี้นี่สุดจะจัดเลยนะ อีกคันหนึ่งครับผมสำหรับหกล้อคอกสีสวยๆนะหกล้อล่องรถรถล่องกระบะสายล่องนะครับ คันนี้นี่ก็จะเป็นรุ่นเอ่อฮีโน่ยี่ห้อฮีโน่รุ่น เอ่อ Dominator ห้าร้อยครับ รหัส เอฟ ซี เก้า เจ สองร้อยสิบแรงม้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า อี สี่สูบ นะครับ เทอร์โบแปรผันนะครับ นี่ แล้วก็ ที่พิเศษคันนี้คือนี่ครับสี่ครับ อย่างที่ตั้งชื่อคลิปเลยครับ อย่างที่ตั้งชื่อคลิปเลยนะ สีเปลือกไข่มุกทองนะครับ หืมนี่ฮะดูเอา ประกายมุกทองละเลือเลยฮะ สีนี้นี่โอ้โหแบบสวยจริงนะ เนี่ยดูครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ อันนี้ เห็นไหมเห็นประกายทองมันสะท้อนไหม เนี่ย โอ้โหสวยจริงๆนะ นี่แหละครับ สไตล์รถล่องนะครับ ก็จะเน้นสีพื้นนะแล้วก็ของตกแต่งที่เป็นของสแตนเลสเช่น แก้มชุบครับกระจังหน้าโครเมียมนะ ชายล่างครับชายซุ้มล้อครับ บันไดข้างฮะ แล้วก็เลี่ยมชายหมวกครับ แล้วก็นี่ฮะ กันสาด ขากระจกเลส ฝาครอบกระจกโครเมียม หรือว่าจะเป็น กันชนครับอันนี้เป็นกันชนสแตนเลสนะ เป็นกันชนที่ตกแต่งด้วยสแตนเลสหุ้มสแตนเลสเลี่ยมเลสเข้าไปแล้วก็ยืดออกมานะฮะแล้วก็ยิงหมุดข้างบนแล้วก็เลี่ยมด้วยเลสตกด้านข้างเนี่ยฮะนี่คือสไตล์การตกแต่ง แนวรถบรรทุกล่องนะครับแนวแนวรถคอก ถ้าพูดถึงความสวยงามนี่ช่างบ้านโป่งครับ เนี่ยฮะ สวยที่สุดอยู่แล้ว บ้านโป่งนี่ดินแดนแห่งช่างครับ สุดยอดจริงๆ โอ้โหสุดยอดมากคันนี้ ดูล้อครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็ล้อชุบโครเมียมนะฮะกระทะชุบโครเมียม ขนาดยางก็ เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า อันนี้คือเป็นไซส์ยาง standard จากโรงงานนะครับ ก็มากับยางมิชลินเลยนะ ฮีโน่นี่เขาให้มิชลิน X Multi มาแต่โรงงานเลยนะครับให้ของดีมาเลยนะสุดยอดมาก อันนี้ช่างยุทธนี่จัดการเพิ่ม บันไดหน้าเป็นสองขั้นนะครับนี่ฮะอันนี้ของเอ่อบันไดเดิมแล้วก็อันล่างนี่ก็เสริมมาใหม่นะ ก็เสริมบันไดมาใหม่ นี่ครับ เนี่ยเวลาแบบ มันตัดกับเลสอะมันสวยงามจริงนะ เห็นไหม มันสวยจริง นี่ครับดู detail กัน นี่ฮะเลตอกลายครับ ลายพญานาคครับ เอ๊ะเดี๋ยว มังกรปะอ๋อลายมังกร อ๋อมังกรครับผมไม่ใช่พญานาคขออภัยฮะ เวลามังกร เป็นงานที่เอ่อต้องใช้ช่างฝีมือนะครับ ในการเริ่มแรกเนี่ยคือเขาจะปั๊มมา มีแท่นปั๊มแล้วก็ใช้คนตอกเก็บ detail ที นี่ฮะพวก เนี่ยพวกเกล็ดเกล็ดมังกรเนี่ยเห็นไหมตรงเกล็ดเนี่ยก็ต้องใช้เอ่องานฝีมือนะ ให้คนตอกเพื่อ เอ่อ ใส่ รายละเอียดเข้าไปนะฮะ เนี่ยฮะ โลตาเพชร ชายน้ำ สุดยอดมาก ดูแต่กระบะนี่ กระบะเลสฮะ พื้นสแตนเลสแผงข้างมีเนียม อ๋ออันนี้เสาเป็นเหล็กปะเสาเป็นเหล็กอ๋อ อันนี้เป็นเสาเหล็ก ประตูเปิดข้างได้ นี่ โอ้ ประกายขึ้น วิบวับเลย สุดยอดมากคันนี้ สีสวยครับ อันนี้ก็ ช่วงล่างเดิมๆนะฮะ มีแค่เพิ่มโช้คนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้มาแต่โรงงานนะ ของเดิมมันจะไม่มีโช้ค อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาให้ดู อันนี้จะเป็นหัวกระซีป้ายแดง เนี่ยฮะ เดิมๆมาก็ล้นๆงี้เลยนะ ไม่มีโช้คนะครับ คันนี้นี่ก็ทีมงานสมหวังเอ็กเพรสครับ ใกล้ละ อีกไม่นานนี้เดี๋ยวได้ชมแน่นอนฮะ อันนี้จะเป็นสีทองนะ ทองกากเพชร สมหวังเอ็กเพรสนะครับ ช่วงล่างก็เป็นแปดล้อนะครับ งานแปลงจาก เอ่อ จากใครเนี่ยลืมละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าเขาแปลงมาเองนะ เออ รู้สึกว่า เอ่อ ทีมงานสมหวังก็ทำกันเองฮะ แปลงกันเองเลย วางคันหน้านะฮะ แปลงคันหน้าแล้วก็ยก เอา ไม่ใช่สิ ยกไปทุกเพลาเลยครับ คันหน้า คันกลาง แล้วก็เพลาหลัง เพลาหลังนี่ เอ่อ ใส่แปดต้องแท้ล็อกลมนะครับ เนี่ยฮะ ล็อกลมไหมนะ เบรกมือลมครับ เนี่ยฮะ ดูคัสซีเขาเนี่ย โอ้โห เห็นไหม คัสซีสีแสดกากเพชรครับ แล้วก็มีเหล็กเกตปลาด้วย คัสซีนี่รู้สึกว่าจะเป็นสองชั้นด้วยนะ ข้างหลังสองชั้น แต่ว่าเดี๋ยวขอดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้ามันยังไงวะเนี่ย หรือว่าคัสซีเดิมวะ อ๋อ คัสซีเดิมนี่หว่า คัสซีเดิมไม่ได้ซับครับ เนี่ยฮะ กันโคลงพร้อมโช้ค โอ้โห แหนบบาง น่าจะนุ่มวะเนี่ย รถคันนี้นี่ ไล่ช่วงล่างมาเพื่องานด่วนโดยเฉพาะเลยครับ เนี่ยฮะ ช่วงล่างนี่ทำมาเพื่องานด่วนโดยเฉพาะเลย สุดยอด โซ่เซอร์เลสหมดเลยนะ เห็นโซ่ไหม โซ่เลสนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศบรรยากาศภายในอู่นะครับ ประมาณนี้เลย รถก็มีเข้าไม่ขาดเลย ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า โอเคผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมชมคลิปอื่นๆด้วยครับผม มีคลิปอีกเพียบเลย เอาละทุกคน เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ